สวัสดีครับวันนี้พามากินอาหารกินเครื่องดื่มอยู่ร้านใจกลางนาครับอยู่แถวบ้านดงเมืองครับ แถวบ้านดงเมืองใกล้ๆวัดป่ามัชฌิมวาสนะครับ บ้านดงเมืองตำบลลำพานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับ บรรยากาศร้านอาหารเขานี่จะตั้งอยู่ทุ่งนาเลยนะครับ แถวบ้านดงเมืองเลยนะครับ ด้านหลังโน่นก็จะเป็นเจดีที่เราเห็นนะเจดีวัดป่ามัชฌิมวาสนะครับ บ้านดงเมืองตำบลลำพานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่ครับบรรยากาศสังเกตเลย ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มเขาเนี่ย ก็จะมี จุดชมวิวก็คือ อย่างที่เราเห็นนี่เลยนะครับเป็น จุดชมวิว เป็นสระน้ำสามารถเดินเล่นได้เลยแถวโน้นนะครับเขาเรียกว่าร้านใจกลางนาคาเฟ่นะครับแถวนี้ นะครับ เนี่ย สถานที่ จอดรถเขาเนี่ย ฝั่งด้านโน้นเป็นห้องน้ำนะครับ เราเดินเข้าไปข้างในดีกว่านะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศโคตรดีเลยนะครับถ้าใครมากินเครื่องดื่มที่นี่ เราจะไป กินเครื่องดื่มกัน เนี่ยตรงนี้นั่งเล่นได้เลยข้างล่างนะครับแถวเนี้ย ติดเส้นทางด้วยซ้ำ เห็นไหมเขามาถ่ายรูปกันนะครับนั่นนั้นเขายืนถ่ายรูป นะครับบรรยากาศ มันจะติด ถนนเส้นทางครับทางนี้ก็สามารถลัดเข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์ได้นะครับ ถนนเส้นทางแถวนี้ นะครับ สามารถเข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์ได้เลย นี่ครับถ้าเข้าไปนี้ก็บ้านดงเมืองนะครับ นี่ถนนขึ้นไปนี่ก็จะเข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์ได้เลย นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันมาดูกัน ถ้าขี่มาจะเห็นป้ายเลยครับ ใจกลางนาคาเฟ่นะครับ เปิดเวลาเปิดร้านก็9 โมง 9:30 น.ถึง 19 นาฬิกานะครับเนี่ย เราจะเดินชมวิวด้านหลังนะครับตรงสระน้ำมีสะพานอยู่นะครับ ครับ โอ้โห ครับ บรรยากาศข้างใน บรรยากาศข้างในครับ มีอะไรบ้าง ที่นี้ขายอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับสวัสดีครับ ขายอะไรบ้างครับ ขายอะไรบ้างครับ
รับอะไรดีคะ
ขายอะไรบ้างหรอมีอาหารไหม
มีค่ะ
มีผัดกะเพราไหม
รับอาหารเลือกโต๊ะได้เลยนะคะเดี๋ยวจะไปรับออเดอร์ค่ะ
ครับผมแล้ว โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ก็มีครับตามป้ายมีหมดใช่ไหมครับตามป้ายนี่ นะครับพวกสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้พวกบลูเบอรี่โยเกิร์ตนะครับก็มี พวกนี้นะครับ แล้วสั่ง เอาเดี๋ยว69 บาทแตงโมสตรอเบอรี่ เดี๋ยวลองหน่อย
อันนั้นเป็นมัทฉะค่ะ
บ่สตรอเบอรี่ผมเอาลองเอาสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะนี่
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ
นี่ครับ เอาสมูทตี้ก็ได้ครับนี่สมูทตี้นี่
เอาเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ
ครับผมครับ
ทั้งหมด79 บาท
เดี๋ยวจะเพิ่งเอามานะครับผัดกะเพรานะครับ เอานี้ก่อนนะเอา
รับไหมคะ
รับเอาตัวนี้ก่อน
รับข้าวด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
รับข้าวด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ครับเอาอันนี้ก่อน
ได้
ครับผมโอเค
79 บาทนะคะ
79 บาทเนาะครับ ครับก็เราก็ได้สั่งแล้วนะครับ ผมสั่งเมื่อกี้นะครับ สั่งแล้วแล้วก็รอให้สาวเสิร์ฟเขาเสิร์ฟให้ ผมจะนั่งข้างนอกนะครับสามารถนั่งข้างนอกได้นะครับ ชมวิวได้ อย่างนี้เข้ามาแล้วรับรองว่าห้องแอร์เย็นฉ่ำครับในนี้เราจะนั่งกินในนี้ก็ได้ นั่งกินข้างนอกก็ได้ นะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนอก นะครับ ว่าเราไม่นั่งกินในนี้เรามานั่งกินข้างนอกนะครับ เนี่ยบรรยากาศข้างนอกเนี่ย เนี่ยเขาก็เดินเล่นได้นะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ แต่ว่าผมอาจจะมาช่วงตอน เย็นๆนิดนึงก็เลยแบบ มันไม่ค่อยมีแสงแดดว่าวันนี้ฟ้าครึ้มนิดนึง มันก็เลยเป็นบรรยากาศแบบนี้นะ ออกอาจจะภาพไม่ค่อยแจ้งเท่าไหร่ นะครับนั่งได้ครับนั่งได้ สามารถนั่งแถวนี้ได้ครับ แต่รู้สึกว่าคนน่าจะเต็มเนี่ย คนเต็ม เดี๋ยวเราเดินมาดูฝั่งด้านนี้ นี่ครับ บอกเลยนะผมเพิ่งเคยมานะครับ <laughs> เพิ่งเคยมา เห็นขี่รถผ่านก็เลยแวะเข้ามาซื้อกินดู อยากจะให้ท่านผู้ชมมากินดูครับ แนะนำเลยร้านนี้ บรรยากาศดีมาก ใจกลางนาครับคาเฟ่ ถ้ามองไปฝั่งหน้าโน้นเป็นเจดีย์ครับเจดีย์องค์ใหญ่ วัดป่ามัชฌิมวาสครับ ครับผม น้ำเสร็จเลยแต่มันดังติ๊ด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 นี่ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรานั่งกินอยู่ข้างนอกเนาะ อ๋อสีน้ำตาลเหรอ อ๋อ ครับ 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 <laughs> ขอบคุณครับเออขอถ่ายรูปได้เลยเดี๋ยวเรากินกาแฟนะอ๋อโอเคครับ อ๋อ ครับผม ครับผมครับโอเคครับ ครับครับผม